อ้าวสวัสดีครับสวัสดียามเช้าอากาศดีๆ8โมงเช้านะครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับท้องน้ำคลองน้ำร่องน้ำแล้วก็ที่นาสวยๆอยู่ที่สระบุรีอ้าววันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมที่สวยๆอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะไลฟ์สดด้วยแล้วก็ทำคลิปวิดีโอพร้อมกันเลย นี่ดูร่องน้ำเต็มปิบดูฝั่งนี้อีกนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวล่วงน้ำอ้าวนี่ น้ำอยู่กับเราตลอดเวลาอ่ะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวพาไปชมกับกล้องก่อนที่ไม่แพงด้วย มาแล้วครับชแวบแป๊บแป๊บมาแล้ว นี่ ผมอยู่ที่สระบุรีนะฝั่งนี้หนองโดนสระบุรีฝั่งนี้อำเภอเมืองลพบุรีมันแค่ถนนกั้นกลางจะพามาดูที่ไร่ละ 200,000 กว่าบาทเป็นที่นาเหมาะทำโคกหนองนาด้วยแล้วก็น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมนะปกติมันจะท่วมกันเยอะแต่แถวนี้ไม่ท่วมนะครับแค่ปิ่มๆบางส่วนในท้องนาเท่านั้นแหละเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะพาไปดูข้างในนะแปลงเนี้ยนะอยู่ที่หนองโดนสระบุรีนะครับนู่นน่ะ เห็นหมู่บ้านใหญ่ๆไหมนะหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะนั่นตรงนู้นน่ะลพบุรี แปลงนี้กำลังอยู่ใกล้ๆกับอะไรนะที่เขากำลังก่อสร้างรถไฟลอยฟ้ารถไฟ ไม่ใช่รถไฟฟ้านะรถไฟลอยฟ้าของลพบุรีอ่ะเส้นเลี่ยงเมืองอ่ะโอ้โห กำลังโด่งดังเลยนะครับห่างจากนี้ประมาณแค่ ถ้าเกิดลัดทุ่งเนี่ยประมาณสัก3 กิโลแต่ถ้าไปตามปกติก็ประมาณสัก 6-7 กิโล อยู่ใกล้ๆอำเภอเมืองลพบุรีนะครับผมจะพาดพิงอยู่2จังหวัดนะหนองโดนก็จริงแต่มันอยู่ใกล้อำเภอเมืองลพบุรีอยู่ห่างจากโรบินสันลพบุรีเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก ไม่ถึง10 กิโลอะโรบินสันลพบุรีนะแล้วจุดเด่นของมันนะดูน้ำดิ เขียวขจีเลย บอกกันเลยนะ11 ไร่ครึ่งมัน11 ไร่2งานกับ80 ตารางวาผมกลัวงงเป็นถนนคุดแดงนะผมเลยพูด11 ไร่ครึ่งเลยแล้วกันนะ11 ไร่ครึ่งขายอยู่ 2.25 ล้าน2.25 ล้านนี่บรรยากาศอย่างนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวพามาดู คร่าวๆนะมันจะย้อนแสงนิดนึงผมมารีวิว8โมงเช้าในวัน พฤหัสบดีที่ ไม่ใช่วันพฤหัสบดีวันศุกร์ที่24ใช่ไหม24 ธันวาคมนี่ดูเขาปล่อยน้ำเข้านี่ ฟังเสียงน้ำ แปลงนี้นี่แปลงนี้เขาขายเพราะว่าราคาข้าวมันไม่ดีช่วงนี้เป็นทั่วนะครับธงชมพูนี่เลยนู่นนี่อันนี้นี่ไปถึงอันนู้นนู่นนู่นตรงประมาณสัก60 กว่าเมตร70 เมตรได้อะเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยนะแปลงนี้ที่มีต้นยูคานะ แล้ว ลึกลงไปยันต้นยูคาข้างหลังเลย200เกือบ300 เมตรได้อะเนี่ยคร่าวๆนะ11 ไร่ครึ่งกว่าๆเนี่ยแปลงนี้เลย ถ้าซื้อแล้วยังไงชอบแล้วก็ให้เขาเก็บข้าวก่อนแล้วกันนะนิดนึงนะครับเขาลงทุนแล้วข้าวก็ราคาตกต่ำเหลือเกินเป็นดินดำนะเป็นดินดำเดี๋ยวพาเดินดูดังละเอียดเลยข้อเสียก่อนเลย ยังไงต้องบอกข้อเสียก่อน ถนนไม่เป็นหินคุกอย่างเงี้ยลูกรังอย่างเงี้ยประมาณสัก มันมาทางนี้จะใกล้นี่ มาทางนี้ ประมาณสัก2 กิโล ตรงไปนิดนึงเนี่ยไปออกหมู่บ้านตรงนู้นใหญ่ๆอ่ะประมาณ2 กิโลเป็น ถนนอย่างนี้รับได้ไหมข้อที่1รถท่านเปิดฝุ่นแน่ๆข้อที่1ข้อที่2คือน้ำประปายังไม่มีเมื่อมันไม่มีถนนไม่ดีไฟฟ้ามันก็ไม่มีประปามันก็ไม่มีข้อที่3ก็เลยเป็นไฟฟ้า3ข้อรับได้ไหมถนนไฟฟ้าประปาถ้ารับได้ก็โอเคในราคานี้เนาะ เพราะราคามันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากแล้วมันอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองลพบุรีอยู่10กิโลห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีนี่ประมาณสัก40กิโล40กิโลคือตัวอำเภอเมืองนะสระบุรีห่างจากกรุงเทพดอนเมืองเนี่ยประมาณสัก130กิโลนี่เป็นข้อมูลโดยจำเพาะเนาะเหมาะกับซื้อเก็บไม่เหมาะปลูกบ้านไม่เหมาะทำร้านค้าปลูกบ้านจะปลูกยังไงอะโดดเดี่ยวเดียวดายผีหลอกตายนะครับ ร้านค้าใครก็จะมาซื้อของล่ะ เหมาะซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตที่มันถูกแล้วก็มาทำโคกหนองนาได้ ชุมชนข้างหน้าเยอะเหมือนกันนี่ดูในเด่นของเรื่องของน้ำ เดี๋ยวเราไปเดินดูมุมนู้นแล้วก็เดินย้อนกลับมาแล้วกันเนาะลองดูเป็นทางเลือกกับท่านนะครับ ราคาถือว่าไม่โหดร้ายเนาะข้อเสียมีข้อดีมีนะครับข้อดีคือธรรมชาติเนี่ยถ้ามองไปทางไหนก็เขียวขจีเลย ตอนน้ำท่วมมันจะไม่ขึ้นถนนนะมันจะปิ่มปิ่ม มันจะปิ่มปิ่มเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาทำเนี่ยก็บอกตรงๆว่าท่านต้องมาทำระบบการควบคุมให้ดีการจัดการ management ให้ดีมาทำคันนาอะไรให้ดีไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามา จะไปปลูกพืชสวนอย่างเงี้ยน้ำมันเข้านะแต่หลายคนเนี่ยตก30แปลงแล้วมั้งตั้งแต่ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาแถบนี้ที่ขายไปอะนะไม่ได้โม้นะเกือบ30แปลงจริงที่เขาไปทำโคกหนองนากันนะครับ ดูข้อมูลได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่า FC หรือลูกค้าผมก็ดูอยู่ในนี้เยอะนะครับเขาอ้างอิงได้ว่าซื้อไปจริงนะครับ บางแปลงก็โอเคนะบางแปลงก็ซื้อไปก็มีอุปสรรคบ้างนะน้ำเนื้ออะไรก็ต้องมาแก้ไขกันนะครับมันไม่ได้ลงตัว 100% หรอก นะครับบางที่มีอีกนะแถวนี้ ซื้อไปแล้วไปปลูกบ้านปลูกเปิ้ลอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เราไปดูมุมนู้นกัน ส่วนใหญ่ทำนาครับแถวนี้นะเพราะน้ำมันดีน้ำเนี่ยมาจากคลองส่งน้ำป่าสักชัยนาท ป่าสักชัยนาทแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงทำนากัน ช่วงฤดูแล้งเขาหยุดไงอันนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ24 ธันวาคมพรุ่งนี้วันคริสต์มาสละ วันนี้ที่อื่นไม่ได้มาครับไปกับลุงติ๊กไปกับลุง ติ๊กลุงต้อยนะครับเดี๋ยวนี้ที่หนึ่งเขามีคู่หูคู่บัดดี้เยอะนะครับ ผมก็เลยมาคนเดียวก็ได้ <laughs> สบายมาคนเดียวคนเดียว มาบินโดรนไปแล้วด้วยเดี๋ยวจะออกสื่อให้ดูนะครับ นี่มาดูตรงนี้นี่ จะเริ่มต้นตรงนี้ให้เห็นนะครับ เดินดูก็อยากจะให้ละเอียดละออทีเดียวเลยเนาะ แถวนี้มีหลายแปลงนะราคาไม่แตกต่างกันมากมีหลายแปลงนะครับมาชมก็มาชมพร้อมกันหลายแปลงได้ เริ่มต้นตรงธงตรงนี้แต่ก่อนจะให้ชมธงนี่ผมให้ดูน้ำก่อน มันเป็นดินเหนียวนะอันนี้เป็นดินเหนียวผสมดินร่วน เนี่ยให้ดูน้ำ มันก็จะไหลไป เนี่ยให้ดูความสดชื่นของธรรมชาตินี่เอาใหม่นะธงตรงนี้นะ ผมขออนุญาตกระดิกนิ้วที่ไม่สุภาพนิดนะกระดิกนิ้วตรงนี้นะครับไปถึงตรงธงนั้นผมยืนรอตรงแรกอ่ะ60-70 เมตรได้แล้วก็ลึกไปสุดเขตพุ่มไม้นุ่นใหญ่นู่นเลย ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินแต่มันย้อนแสงนิดนึงนะ หันหน้า จากในที่เราออกถนนเนี่ยทิศตะวันตกนะก็คือดวงอาทิตย์หรือแสงอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นทางนี้เนี่ยมันขึ้นทางนี้ แถวนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสัก40 เมตรนะอาจจะไม่เหมือนเมืองกาญอาจจะไม่เหมือนแถวราชบุรีทางนู้นนะไม่ใช่ราชบุรีแถวนู้นนะ ออกไปทางนู้นน่าจะสูงกว่าเยอะ ราชบุรีมันจะไม่ต่างกรุงเทพมากนะฮะ เมืองกาญทางอะไรอ่ะ ออกไปทางนู้นอ่ะนั่นก็60-70 เมตรนะครับ แถวนี้หน้าร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากนะมันมีดีมีเสียครับมันเป็นที่ราบลุ่มแต่ไม่ใช่แอ่งกระทะนะไม่ใช่แอ่งกระทะแอ่งกระทะจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ เลยไปอีกนิดนึงมันมี10 ไร่ 1.95 ล้านเหมือนกันนี่แหละ นะ10 ไร่ 1.95 ล้าน ราคาก็ตามสัดส่วนนะนั่นมัน10 ไร่อันนี้มัน11 ไร่ครึ่งกับ12 ไร่ซ้ำด้วยซ้ำนะครับ แต่แปลงนี้ค่อนข้างจะเขียวขจีเลย ท่านมองดูดีๆนะหมู่บ้านใหญ่นะผมซูมให้ดูนิดนึง เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ ไปเราเดินไปดูกันเรื่อยๆนาในปีนึงแถวนี้จะทำ3 รอบนะ2-3 รอบ2 รอบยืนพื้น3 รอบดูน้ำนะครับ แต่ราคาข้าวมันตกเหลือเกินตกมากมายนะครับเหลือไม่กี่บาทเอง เราเดินไปตรงนู้นกันนะครับ เนี่ยน้ำจะอยู่กับเราตลอด <coughs> มันเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำตลอดเวลา แต่หน้าแล้งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะหน้าแล้งมาที่จะไม่เห็นนะหน้าแล้งบอกเลยนะน้ำไม่ใช่อย่างนี้น้ำแทบแห้ง เพราะว่าเขาไม่ได้กักเก็บน้ำแต่ถ้าเรามาทำโคกหนองนาเราขุดบ่อเราเก็บน้ำของเราข้างในไว้มันก็ได้นะแล้วก็หญ้าข้าวที่ไม่ใช่หญ้าข้าวจะไม่ได้เขียวอย่างนี้จะสีแห้งๆนะครับ วันนั้น ลุงแปลงนี้รู้สึกจะลุงต้อยกับทิศอึ่งมารีวิวไปแล้ว ผมมาซ้ำให้อีกรอบนึงกันนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะย้อนแสงครับ ไปเดี๋ยวพาเดินไปดูข้างใน นี่เมื่อกี้ท่านเห็นน้ำมันข้ามมาแล้วใช่ไหม ตรงนู้นเนี่ยเขาเจาะน้ำเข้ามาเนี่ย ไปเดินดูกัน จากถนนเข้ามาเนี่ยประมาณสัก มันอยู่ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวรางวัดให้อยู่ประมาณนี้เข้ามาสัก3 เมตร 4 เมตรนะประมาณก่อนนะเดี๋ยวแปลงนี้รางวัดให้ข้อที่1รางวัดให้ข้อที่2ค่าโอนนะครับค่าโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดแต่เขาลดราคามาแล้วนะถ้าใครเป็น FC เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครจำได้แม่นเลยเป็น FC เมื่อก่อนจะมีรถไถมาจอดอยู่ตรงนี้คันนึงตรงต้นยูคาเนี่ยรถอะไรรถไถนารถอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับถ้าใครจำได้นะตกประมาณสัก โอ้หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครึ่งปีกว่าละแล้วตอนนั้นเจ้าของบอกเดี๋ยวขอทำนาสักรุ่นนึงนะเผื่อมันจะฟื้นตัวอย่าเพิ่งขายกันแล้วกันหมดรุ่นนั้นก็หยุดขายไปก่อนพอมาอีกสักแป๊บนึงมันไม่ไหวยังไงข้าวมันก็ไม่ดีนะถ้าใครติดตามฟังข่าวสารของภาค ข่าวสารต่างๆก็จะรู้ว่า มันไม่ดีเลยนะราคามันตกอ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะแค่ค่าปุ๋ยค่าวานค่า เมล็ดพันธุ์ค่าจ้างคนทำอะไรเนี่ยรถไถมันก็จะหมดอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงขาย ถามว่าเขาอยากขายไหมเขาก็ไม่อยากขายหรอกครับ เพียงแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นนะชาวนาชาวไร่ส่วนใหญ่ขายเพราะเป็นหนี้นะครับเอางู ที่ดินไปเข้าธกสกสอะไรอย่างเงี้ยนะถึงเวลาแล้วมันบางทีมันไม่พอใช้อันนี้เป็นคุดแดงบอกไปแล้วนะแล้วบอกอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นที่จัดรูปไม่ต้องตกใจคำว่าที่จัดรูปนะครับคำว่าที่จัดรูปมันก็คือโฉนดคุดแดงปกติแหละเพียงแต่ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาเข้ามาดูแลในการผันน้ำเข้ามาให้ในโฉนดเนี่ยปกติถ้าเป็นโฉนดทั่วไปเขาจะเขียนว่าทางสาธารณประโยชน์ แต่อันนี้มันอาจจะพิเศษคือตรงถนนเขาจะเขียนว่าที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะก็คือพูดง่ายๆว่า ถนนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรเขาทำผ่านน้ำมาให้ ถ้ากระทรวงเกษตรเข้ามาผ่านน้ำให้เนี่ยสังเกตดูง่ายๆคือหนึ่งเลยโฉนดเขาจะเขียนว่าที่ดินของกรมที่ดินตรงถนนนะเขาจะเขียนว่าที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะมันจะมีน้ำทั้งหน้าและข้างหลังนะข้างหน้าคือน้ำเข้าข้างหลังคือน้ำออกส่วนใหญ่มันจะเป็นเช่นนี้นะ เป็นทั่วประเทศครับไปหาข้อมูลได้นะครับบางคนงงเอ๊ะมันโฉนดอะไรโฉนดจริงหรือเปล่ามันก็คือโฉนดทั่วไปนี่แหละนะครับทำได้ทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าอย่าไปทำโรงงานอุตสาหกรรมนะ เราจะทำอะไรนี่เราต้องไป สองที่ปกติซื้อขายที่ดินเนี่ยเราไปที่ สำนักงานที่ดินนะในแต่ละสาขาในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอแต่อันนี้มันจะพิเศษคือเราต้องไปที่จัดรูปจังหวัดนะไปให้เขาเซ็นแค่นั้นเอง เซ็นรับรู้รับรองทุกครั้งแค่นั้นเองเป็นที่เรื่องปกติครับ บางคนไม่รู้ก็ตกอกตกใจซื้อขายไม่ได้อะไรต่างๆจะเป็นแนวนั้นนะอันนี้ต้องอธิบายไว้ก่อนนะเนาะ ปกติครับปกติ ซื้ออย่างนี้ใครก็จะไปสร้างคอนโดล่ะมันเป็นไปไม่ได้เชิงพาณิชย์เป็นไปไม่ได้เขาก็ซื้อเพื่อ ปลูกอาศัยทำการเกษตรแถวนี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ พื้นที่มันมีหลายสีสีเขียวสีแดงสีม่วงสีเหลืองสีอะไรสารพัดจะสีนะเราเอาที่เฉพาะเราเกี่ยวพันด้วยแล้วกันนะครับ สีเขียวก็คือปลูกบ้านได้ทำการเกษตร อะไรพวกนี้นะฮะ ลึกลงไปจากที่ผมยืนบนคันที่เนี่ยประมาณสัก ไม่เยอะหรอก2 คืบอะประมาณสัก ให้20 เซนแล้วกันนะโดยเฉลี่ยนะที่ต้นข้าวมันขึ้นมาสูงไงมันก็เลยเหมือนกับเท่ากับพื้นที่เราเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่มีความเป็นธรรมชาติเดี๋ยวผมจะไปส่งท่านผู้ชมในด้านหลังด้านหลังแล้วก็พอเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเว่นเวอร์ เขตนู้นก็คือตรงนู้นไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้น ด้านหลังนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะครับ ข้อมูลผมอาจจะไม่ได้บอกโอ้โหละเอียดยิบนะกว้าง 46 เมตรลึก 38.63 อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเป็นแค่คร่าวๆพอนะครับแต่ที่ชัวร์ๆแม่นๆเลยคือ 11 ไร่ครึ่งกว่าๆนิดนึงตีว่า 11 ไร่ครึ่งขายอยู่ 2.25 ล้านอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะอยู่ติดลพบุรีเลย ไปโรบินสันลพบุรีอย่างที่บอกโรบินสันโลตัสบิ๊กซีโฮมโปร อะไรอะแมคโครไทยวัสดุ โกลบอลเฮาส์ ไม่ถึง10 กิโลไม่ถึง10 กิโลแล้วอย่างที่บอกมันใกล้เส้นทางที่เขากำลังก่อสร้างรถไฟลอยฟ้ารางคู่นะใกล้สถานีรถไฟแห่งใหม่ของลพบุรีมันก็เลยเจริญขึ้นมาเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปกลับตัวตรงข้างหน้าเนาะไหนๆเดินมาขนาดนี้แล้วนะครับ พามาชมบรรยากาศกันด้วย ทั้งไลฟ์สดเลยนะอันนี้ก็ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ทำคลิปพร้อมกันเลยนะครับ2เวอร์ชันเลยใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์เลข999ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยแล้วกันนะครับ999เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนางานกันต่อไปอ่ะเนาะ นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างเป็นคลองร่องน้ำร่องน้ำ บางทีก็เรียกว่าคลองไส้ไก่บางทีก็ว่าคลองผันน้ำบางทีก็เรียกว่า ร่องน้ำมันเรียกได้หลายอย่าง บางทีก็เรียกว่าเหมือง เมื่อก่อนผมก็นึกเอ๊ะเหมืองมันคืออะไรวะเหมืองเงินเหมืองทองนี่ก็ทำอย่างนั้นเหรอเหมืองแร่เหรอไม่ใช่ เหมืองก็คือเหมือนกับที่ส่งน้ำเข้าน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ดูบรรยากาศ ชุมชนใหญ่อยู่ตรงนู้นผมบอกไปแล้วนะครับนู้น แถวนี้มันเป็นตารางหมากฮอตครับเข้าได้ออกทุกทางอะครับ บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันหน่อยครับ เดี๋ยวมันต้องรังวัดอีกนะ นี่เห็นไหม น้ำเต็มปิบปลาเพียบ ท่านดูสุดสายตานะนี่ เห็นปะ ช่วงนี้น้ำมันเยอะอย่างที่บอกแหละหน้าฝนหน้าแล้งนี่น้ำเยอะเอ้ยขอโทษฮะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งนี่ไม่ต้องกลัวครับแล้งจริงๆนี่ให้ดู บรรยากาศ เนี่ยยาวไปเรื่อยเลย เนี่ยนะฮะเห็นไหมไปยันธงนู่นเลยนี่แหละ11 ไร่ครึ่งกว่าๆสนใจยังไงก็เบอร์ผมก็ 0983875209 เนาะ 0983875209 ID ไลน์จะ add ไลน์กันไว้ก็คือพิมพ์เข้าหมาย at sign ก่อน @BOY เลข8 @BOY เลข8พอแล้วแค่นี้คร่าวๆพอนะสนใจยังไงก็ลองดูแล้วกันอาจจะมีแปลงที่ดีกว่านี้ก็เป็นประโยชน์กับท่านในการไป เปรียบเทียบแล้วกันเนาะอันนี้เป็นแค่ทางเลือกนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา โอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอตัวก่อนนะโชคดีมีความสุขนะครับเจอกันที่ไหนทักทายกันได้ไปแล้วสวัสดีครับฝากพิมพ์999หน่อยถ้าชอบไปแล้วครับ